ผ่านไปอีกสองวัน ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ที่อ่าอ่า meeting นะที่โรงแรมนะครับ เห็นว่าทุกคนที่มาเนี่ยจะว่าไงดีได้ไปถึงว่าการที่เรารักคนคนในคนหนึ่งเนี่ยมันถึงขนาดนั้น ขนาดเจมันมีมั่นใจว่าตัวเองเออเวลาชอบสาวๆคนไหนใช่ไหมรักเดียวใจเดียวแล้ว แต่ผมว่ายังสู้ทุกท่านไม่ได้ปรากฏว่าอาจจะอาจจะแต่ว่าต้องต้องยอมรับว่าทุกท่านแบบจริงจังมากนะครับจริงจังมากนะครับนะฮะเราคิดว่าเอ่ออย่างคนจีนนะมักจะบอกว่าเมื่อชาติก่อนเดินสวนกันห้าร้อยครั้งนะถึงจะมีโอกาสเนี่ยมาร่วมเดินในชาตินี้นะครับเป็นครั้งหนึ่งนะครับเอ่อในครั้งนี้มีหลายท่านนะครับเดินทางจากต่างคนต่างเดินทางมาใช่ไหมฮะอาจจะไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับก็ยอมรับว่าน้องกันนี่เป็นเป็นเป็นคนที่ทำให้เราเชื่อมโยงทำให้เรามีความผูกพันใช่ไหมฮะทำให้เราเอาใจมาหลายคนมาร่วมเป็นดวงเดียวกันนะครับนั่นก็เป็นปรากฏว่าเราก็มีบุญวาสนากันดีนะใช่ไหมครับเอ่อสุดท้ายเจก็ไม่อยากจะตรงนั้นไม่มีที่เราต้องกล่าวอะไรมากมายนั้นขอมอบเพลงหนึ่งที่น้องกันที่เคยมอบให้แก่ทุกทุกท่านก็แล้วกันนะครับนี่นี่นี่แบบฝึกฝึกร้องมาครับฝึกร้องมาถ้าถ้าถ้าร้องไม่ดีนะครับร้องไม่ดีทุกท่านเอาเอารองเท้ายี่ห้อไนกี้มาโยนมาก็หยวนนะฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉันคิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบายนึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างเกินไปเหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกันไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ต่างคนสนใจจะฟังเพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝันฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจเจยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นถ้าถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเราสู่กันฟัง อยู่ทั้งคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก